จิตว่างเองทำได้ไหมจิตว่างๆ จิตว่างไม่มีหรอก มีแต่จิตไม่ว่าง อันนี้ว่างแล้วนะจ๊ะจิต ไอ้ที่มันว่างเกินว่างเฉพาะเรื่องที่ทำให้จิตของเราวุ่นวาย เรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์เราต้องทำให้เรื่องพวกนี้มันว่างซะ แค่นี้แหละ แค่เรียกจิตมันว่าง พอจิตมันว่างจากเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์แล้วเนี่ยเราก็จะเอาช่วงที่ใจมันว่างเนี่ยทำในสิ่งที่เราอยากทำ คิดในสิ่งที่เราอยากคิด คือไอ้สิ่งที่เราอยากคิดอยากทำมันคือทางที่เราจะไปหาความสุขถูกไหมล่ะ สุขอย่างเช่นเราได้พบพระพุทธเจ้า สุขเราได้พรรณนาถึงความดีของพระพุทธเจ้าสุขเมื่อเราได้ใคร่ครวญในธรรมทั้งปวง อย่างนี้สุขในการที่เราได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงสุขไหมล่ะเอามีความสุข คือเราจะเอาเวลาที่จิตมันว่างตัวนั้นมาใช้อย่างนี้ไง แต่ถ้าจิตมันไม่ว่างจากสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ เธอจะคิดเรื่องอย่างนี้ได้ไหมล่ะ ไม่ได้เหมือนคนมากวนใจเธอเดี๋ยวมีเรื่องนั้นนี่มีเรื่องนี้เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะนั่งสวดมนต์ไหว้พระได้อย่างสบายหรอก เธอก็ต้องว่างจากคนเหล่านี้ไปแล้วเธอจึงจะมานั่งสวดมนต์สวดทำจิตของเธอนะไหว้พระของเธอทำอะไรก็ได้ไปนั่งคิดเพลิดเพลินในริมน้ำสระน้ำของเธอก็ยังได้เลย แต่ถ้ามีคน มาอยู่กับเธอแล้วเขาก็มีเรื่องโน้นเดียวเรื่องนี้เธอไม่มีทางไปทำอะไรได้อย่างนี้ก็เรียกไม่ว่างถูกไหมล่ะ มันไม่ว่าง นั้นจิตมันไม่มีวันว่างนะ อย่าไปทำให้มันว่างนะ <laughs> มันไม่ว่างแต่มันจะว่างเรื่องที่เราเป็นทุกข์อ่ะเราควรจะทำให้มันว่างไปเสีย เขาจึงใช้ลักษณะของการคิดอย่างคนที่มีสติปัญญาอภิญญายตนะไง คนมีปัญญาเขาคิดเห็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะพอคิดอย่างนั้นปั๊บมันก็ว่างสิ ไอ้ที่ทำให้ตัวเราทุกข์ทั้งหมดเราทิ้งหมดเลยนี่ว่างเลย นี่พอเราว่างเราก็คิดถึงทางที่จะทำให้เราเป็นสุขอะไรก็คิดไปสิลูก ตอนนี้เรา มีโอกาสคิดอันนี้นะ เราก็คิดพิจารณาของเราไป มรรคผลมันจะเกิดก็ตรงนั้นแหละ ทำเงี้ยบ่อยๆไม่ช้าก็เป็นอรหันต์ ที่ยากเพราะเธอไม่ว่าง หรือพยายามทำใจให้ว่างกันเรื่องทุกเรื่องมันว่างทุกเรื่องไม่ได้นะจิตนะหลวงพ่อเคยพูดมาแล้วว่ามันไม่มีเป็นไปไม่ได้ที่จิตมันจะว่าง ว่างเฉยๆไม่มีจิตอยู่เฉยๆไม่มีนะ มันต้องคิด แต่มันไม่คิดพิจารณามันก็ต้องคิดอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นอารมณ์ของมัน แต่ตัวนิวรณ์เขาหมายว่าไอ้ตัวที่ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์มันมีอยู่5ข้อ ทุกข์ทั้งหมดใช่ไหมล่ะ มันสร้างความ ใจให้เราไม่ว่างจากความสุขสักเรื่องเดียวมันทำให้เรามีแต่เรื่องกวนใจเราก็ต้องทิ้งมันไปนี่มันมีวิธีการละนิวรณ์ อันนี้ว่าวิธีของคนฉลาดเขาก็มาจะมานั่งคอยพิจารณาอสุภะในเรื่องของรูปไม่ต้องพิจารณาเรื่องนั้นไม่ต้องมาพิจารณาพรหมวิหารสี่เพื่อชำระ ปฏิฆะ ถูกไหมล่ะไม่ต้องมาตั้งสมาธิให้ทรงตัวละนิวรณ์ฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องอย่างนี้มันก็เหมาะไปกับทางจริตของทางบางคน แต่ถ้าคนเขาพุทธจริตเขาก็ไม่นั่งคิดอย่างนี้ให้มันเสียอารมณ์เขาก็เอาทีเดียวเลยทั้งหมดเนี่ย มันลงท้ายมันอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปเสียเวลาไปพิจารณามันสกปรกไปทำไมอะไรล่ะ กลัวติดรูปกับพิจารณาอสุภกรรมฐานถ้ามันไม่มีอะไรจะเหลือพิจารณาไหม ก็ไม่ต้องพิจารณาแล้ว ถูกไหมหมอ อย่าเพิ่งนั่งหลับ เอากันเลยดีกว่าปุจฉาเลยดีกว่า เดี๋ยวหมอหลับ
มีคนคนหนึ่งเขา มีปัญหาครับ เขาบอกว่า เขา ครวญเพลงนะฮะ ครวญในใจนะ ครวญไป บ่อยๆเอ๊ะมันก็ แค่มันเกิดสมาธิขึ้นมา แต่ว่าขณะเกิดสมาธิก็แปลก สามารถเห็นอะไรได้อะไรทำนองเนี่ย เขาก็พอใจเขาก็ครวญไปเรื่อยๆ แต่พอเขาตั้งใจจะทำสมาธิ ไม่มี ทำไม่ได้มองไม่เห็นอะไรทำนอง ทีนี้เขาก็เลยสงสัยเอ๊ะถ้าเราครวญเพลงไปบ่อยๆเนี่ย ถ้ามัน ตายเข้าไปไม่ดีลงนรกเนี่ย เลยถามว่าเปียเพราะอะไรฮะครวญเพลง เบาๆเนี่ยมันเป็น ทำให้เกิดสมาธิได้
ต้องถามก่อนว่าเพลงอะไร
เพลงที่เขาชอบฮะ ครวญไปเรื่อยๆ
เผื่อผมจะไปครวญบ้าง
ทำไมเป็นงั้นได้ฮะครวญเพลง
มันเป็นได้หมอ คือจิตของคนในลักษณะบางคนมันเครียด พอมีเรื่องอะไรผ่อนคลายมันก็เบา ถูกไหมหมอ
ครับ ครับ
นี่เบาเนี่ย ความคุ้นเคยเขาอาจจะคุ้นเคยกับการได้อยู่กับเสียง ดนตรีหรือเสียงบรรเลงของเพลง อย่างดนตรีที่การบรรเลงของทางของคนไทยเนี่ย มันเป็นเสียงที่มันขัดเกลาให้ใจของเรามันสงบจากปฏิฆะได้
อ๋อ
สงบจากกามราคะได้ สงบจากความฟุ้งซ่านอื่นๆได้ แล้วฟัง เพลงพวกนี้ก็ไม่ง่วงเหงาหาวนอนหรอกนะ มันไม่ง่วงเพราะว่า ถ้าเขาบรรเลงให้เราฟังแล้วมันสอดคล้องเพลิดเพลินเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเสียงอยู่แล้วนะ
ครับ
เพราะเอิญมันไปได้เสียงดนตรีที่มันไม่รุนแรงเกินไปมันไม่เร็วเกินไปมันไม่ช้าเกินไป ถ้อยทำนองมันก็เป็นไปด้วยความสอดคล้องเพลิดเพลินนั้นมันถูกกับจริตนิสัยเรา มันก็กลายเป็นสมาธิหมอ
อืม โอ้ครับ
พอมันเป็นกลายเป็นสมาธิปั๊บจิตเราก็เผลอเขาเรียกเผลอไปกับเพลงเนี้ยมันเป็นอุปจารสมาธิ
อืม อ๋อเป็นจาระ
พอมันเผลอไปกับเพลงปุ๊บอารมณ์มันอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิมันก็เกิดทิพยจักขุญาณ
อืม
มันก็มีภาพประกอบบ้างมีเรื่องที่รับรู้ขึ้นมาในใจตอนนั้นได้เหมือนกันหมอ แต่เวลาตั้งสมาธิปุ๊บเนี่ยคือการเราไปตั้งท่าให้จิตของเรามันบีบใจของเราเกินไป
ครับ
คือคนอย่างเนี้ยถ้าผมเดาก็หมายว่าเขาเป็นคนตั้งใจทำความดีมาก
อ๋อ
พอเราตั้งใจมากๆปั๊บมันก็เหมือนการไปบังคับ จิต เป็นอัตถกิลมถานุโยคไป ไม่ได้ตั้งใจเกินไป
อ๋อ
พอตั้งใจเกินไปปุ๊บจิตมันก็อยู่ในภาวะที่หนัก หนักกดใช่ไหมหมอคอยกดให้มันอยู่ตามที่เราบังคับอ่ะบังคับให้มันอยู่กับเรื่องนั้นบังคับให้มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บจิตมันก็เลยไม่ปล่อยไม่ปลุดมันไม่ผ่อนคลายอ่ะ
ครับ
พอไม่ผ่อนคลายปั๊บความเป็นทิพย์ทุกญาณมันก็ไม่เกิด อาจจะไปดีในขั้นที่ว่า ทรงสมาธิได้สูงขึ้น
ครับ
ถ้าเขาทรงตัวนะหมอนะอาจจะไปถึงฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่นั้นไปได้
อืม
แต่จะให้เกิดทิพย์ทุกญาณอีกมันไม่เกิด ถ้ากลับไปฟังเพลงใหม่
ครับ
ฟังเพลงแล้วก็ปล่อยใจไม่ได้คิดอะไรเลยนะคือมันไม่มีเรื่องคิดไม่มีนิวรณ์เข้ามากระทบใจตอนนั้นอารมณ์มันหลุดเขาเรียกว่ามันหลุดมาจากโลก ของความรู้สึกที่เคยคุ้นเคยไปอยู่ในโลกของเสียงดนตรี มันก็ไปโลกโลกหนึ่ง
ครับ
อย่างเงี้ยหมอความเป็นทิพย์ของจิตมันก็ใช้ได้ เขาก็เลยใช้ได้ตอนนั้น อย่างนี้เป็นต้น
แล้วถ้าเขาตายขนาดนั้นจะไปดีหรือไม่ดี
ก็เป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าอาจจะไปตีระนงระนาดอยู่ที่ไหนหรือไปเป่าปีเป่าขลุ่ยแล้วไปสีซอให้ควายฟังบนสวรรค์อะไรก็ได้ แต่ไม่ตกนรกอ่ะเพราะนรกไม่มีเสียงดนตรีแบบนี้มีแต่เสียงไฟ
ครับอ๋อ อ๋อ
เสียงหอกฉึกชักฉึกชักไปไม่มี
ทีนี้ถ้าเกิดฟังดนตรีไปเนี่ย เกิดมาเพราะไปถึงจุดหนึ่ง แล้วแค่รู้สึก มัน ดื่มด่ำแค่ว่า มันชอบมาก พอชอบมากพับเนี่ย ทิพยจักขุญาณ คงจะไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมีนิวรณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
คือไอ้คำว่าชอบมันคงมีตั้งแต่แรกแต่เพราะว่าผมใช้คำว่ามันเพลิน
อ๋อเพลินนะ
ถ้าเพลินเป็นอุปจารสมาธิ
อ๋อ
ถ้ามันเริ่ม สบายใจ
ครับ
มันไม่เพลินนะแต่มันรู้สึกมันสบายใจมันโปร่งแค่ว่าเสียงได้ยินชัด
ครับ
แต่ว่าความสนใจในเสียงน้อยลง ได้ยินชัดเลยนะแต่ไม่สนใจเรื่องเสียงแล้วแต่จิตรู้สึกมันโปร่งเพลิดเพลินเอาเข้าปฐมฌานไหมหมอ
ครับครับ อ๋อ ครับ ครับอ๋อ
เข้าเกณฑ์ปฐมฌานแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเกิดมีปัญญาขึ้นมาพิจารณาเรื่องเสียงขึ้นมามีหวังเป็นอรหันต์ยังได้เลย
ครับ แล้วที่ผมถามว่าถ้าไปเกิดไปทางโอ้รู้สึกเรานึกถึงนี่ตอนที่เราจู๋จีกับใครอ่ะ อย่างนี้มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ ไปทางที่ไม่ดีใช่ไหมได้ใช่ไหมเกิดราคะ
มันจะไปไหนแล้วจูจีใครอะหมอจะไปไหนอะ
ไม่ใช่ก็อ้าวก็เขามีหนุ่มสาวก็มีเนี่ยครับก็ต้องเนี่ยอารมณ์มันกลับขึ้นมาเงี้ย
ตกลงเขาฟังเพลงอะไรเนี่ย ตกลงฟังเพลงอะไรเนี่ยสงสัยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ แต่มันจากที่แรกมันดีนะต่อไปมันเกิดเผลอไปเนี่ยไปในทางที่ไม่ได้
โอ้จะฟังดนตรีไทยแล้วเผลอถึงนึกถึงหน้าเมียผมงงมากเลยเนี่ย เพราะมันในนั้นมันไม่มี มันไม่มีบรรยากาศแบบนี้ซ่อนอยู่ในเสียงดนตรีถ้าว่าเป็นเสียงดนตรีที่มีแต่บรรเลงนะหมอนะ
ครับครับ
อย่างหมอก็เคยฟังดนตรีบรรเลงมาเยอะใช่ไหมล่ะคลาสสิกของหมอก็ฟังมาเยอะเป็นลำหมอก็เก่งใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
อย่างเงี้ยก็อยู่อย่างนั้นนะหมายถึงว่าถ้ามันเป็นเพลงเต้นรำหมอก็ต้องจับคู่กับภรรยาหมอใช่ไหมล่ะ
ครับ
ตอนแรกๆก็ยังไม่ใช่ภรรยา
ครับครับ
ครับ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  <laughs> จับไปจับมาเสียงเพลงทำไม่ได้เมียเลยใช่ไหมล่ะ
อย่างนี้ก็เป็นราคะไปใช่ไหมครับ
<laughs> อันนั้นไปเล่นไปฟังเสียงมันมีเป้าหมายเนี่ย
ทีนี้พอมาถึง ขั้นสมาธิแบบเนี้ย เขามีทิพยจักขุญาณเกิดขึ้น ทีนี้ผมก็เลยถามละเอียดไปทางนิดกับของเรื่องเกี่ยวกับระดับ ที่มีทิพยจักขุญาณกับ หรือโสติ ทิพโสตอะไรก็แล้วแต่ ผมอยากรู้เนี่ยว่า สมัย สมาธิเราทำไปถึงฌาน2 1 2 3 4 ไม่เห็นอะไรเลยฟังอะไรไม่ได้ แต่พอมาถึง อุปจารสมาธิเนี่ยมันจะเกิด ทิพยจักขุญาณที่ประโสดได้ มันเป็นยังไงพี่สมาธิมันเป็นยังไงทำให้เรา เห็นได้ยินแล้วก็ไม่เห็นได้ยินถ้ามันสูงไปหรือ
มันอย่างนี้สิหมอ
ครับ
แรกๆถ้าเราไม่ชอบ เรารำคาญไหม รำคาญเขาเรียกคณิกะสมาธิ มันฟุ้งมันรำคาญ
อ๋อ
แต่ถ้าเราฟังเสียงที่มันเกิดความชอบใจมันจะเพลินไหมล่ะ
ครับ
อันดับแรกมันก็คือเพลินเพลินเมื่อว่าเราเพลินจากเพลงเหมือนเราไปอยู่อีกโลกหนึ่งของเพลงแล้ว เราจะไม่รู้สึกว่าเราอยู่อย่างนี้ เราจะไม่รำคาญเราจะไม่รู้สึกการเจ็บการปวดการเมื่อยการร้อนเราจะไม่รู้สึกสิ่งนี้นะเพราะใจมันจับจดจ่อ
ครับ
อยู่กับเสียง ตั้งใจอยากฟังแล้วก็ชอบที่จะฟังแล้วก็หมายมันบรรยากาศมันไปแล้วก็มโนภาพมันก็ไปกับเสียงใช่ไหมเหมือนเขาเล่นดนตรีบรรเลงก็เหมือนเขาบรรเลงอยู่ตรงยอดภูเขาหิมาลัยเราก็รู้สึกเราลอยไปบนภูเขาหิมาลัยไปนั่งอยู่บนก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ย ไปเจอนางฟ้าบนก้อนเมฆแต่ปาจิกามราคะไม่เกิดนะ
ครับครับ
คือมันก็ยังมีการเคลื่อนจิตไปกับการที่เพลินกับเสียงอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิถูกไหมหมอ
ครับ
ถ้าเป็นอุปจาระมันมีความเข้มแข็งมากขึ้น ไอ้ตัวที่เสียงมันก็เริ่มจางหายไอ้ภาพที่กำลังเพลินมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นมาแทน
ไม่ความทิพย์จักขุญาณใช่ไหม
ทิพย์สกุญาณเสียงหายนะ
ครับอ๋อ ครับ
เสียงเริ่มไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อ่ะแต่จะได้ยินเรื่องของเรื่องราวที่ตัวเองเนี่ย ไปรู้ไปเห็นในภาพที่ปรากฏขึ้นแทน อย่างนี้เรียกอุปจารฌาน
ครับครับ
แต่ถ้า จิตของเราในฟังเสียงของเราแล้วมันเพลินจากความเพลินกลับรู้สึกว่านิ่งสงบ นิ่งสงบจากเสียงนะเสียงทำให้เราดับทุกอย่าง ดับความคิดดับความฟุ้งซ่านดับเรื่องราวที่เรานึกถึงทั้งหมดเลย แทนที่จะไปสนใจเสียงกับเกิดปิติเกิดความสุข กับสิ่งที่ตัวเองได้ความสงบจากการพึ่งเสียง
ครับครับ
พึ่งจากเสียงนะหมอ
ครับ
แล้วตัวเองเริ่มห่างจาก สิ่งต่างๆที่ เคยหลงในเสียงเคยชอบในเสียงเคยต้องการจะฟังทำนองของเสียงว่าไปทางไหนทางไหนทางไหนยังไงตรงนี้หายหมดเลยนะหมอนะ
ครับอ๋อ
แต่ก็ยังได้ยินชัดแต่ความที่เอาจิตไปนึกไปสนใจเนี่ย มันน้อยลงแล้ว มันได้แต่รู้ว่า เสียงกำลังดำเนินไปตามอย่างนี้ แล้วเสียงเหล่านี้ชัดเจนไม่ได้ เพลาลงไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะหมอฟังชัดแจ่มแจ้งทุกจังหวะจะโคนของมัน
ครับ
ฟังทุกระดับเสียงที่เกิดขึ้นในอย่างชัดเจน จิตมันก็รับรู้อย่างนี้เต็มอัตราแต่ว่าการที่จะจิตไปสนใจเพลิดเพลินกับมันเนี่ยมันไม่เพลิดเพลินแล้วมันเกิดความสุขของมันในตัวคือความสงบแทน
ครับ
ตรงนี้เป็นปฐมฌาน
แล้วทิพยญาณจะมีไหมตอนนี้สมมติ
พอเข้าปฐมฌานทิพจักขุญาณดับแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่เพลินแล้วนี่หมอ
อืม
ดับทิพจักขุญาณก็ดับไป พอจิตไม่ถอนนะหมอนะคราวนี้เสียงก็เบาลงเพราะอะไรมันไปสนใจความสุข
ครับ
สนใจความสงบ มันก็ไปดิ่งอยู่ตรงนั้นเพราะจิตหันเหจากความสนใจเสียงมาสนใจความสุขของตัวเองที่เกิดขึ้นความสงบเกิดขึ้นปั๊บเสียงก็เริ่มห่างลงเบาลงตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้ว
อ๋อ
เก็บรายละเอียดของเสียงไม่ได้แล้วเผาจนหายหายหายไปเลยนะหายปั๊บจิตก็โพลงสว่างขึ้นมาเป็นฌานสี่เลย
อ๋อเป็นฌานที่สี่ไป
เป็นฌานที่สี่ได้เลยหมอ
ทีนี้ เรื่องมนุษย์กับ เรื่องของเราเรื่องมนุษย์นะที่มีทิพยจักขุญาณทิพยโสต แต่เรา พวกเทวดาอย่างชั้นดาวดึงส์เนี่ย เขาลงมาหรือเราไปหาเขาเราคุยเขาได้เนี่ย แต่ผมอยากทราบว่า ของเราเนี่ยก็ต้องใช้อุปจารสมาธิเนี่ย ขั้นไหนครับพี่ จะเฉียดฌานหรือ ที่ทำใจเกิดทิพโสตหรือ ทิพจักขุญาณจะขั้นไหนครับอุปจารสมาธิเนี่ยขั้นไหนครับ
ถ้าผมพูดเป็นขั้นไหนได้ หมอกับผมคงเห็นบันไดเป็นแต่ละขั้นละขั้น
ครับ
พวกนี้คงเห็นไปด้วยเนี่ย
เป็น
มันพูดเป็นขั้นขั้นมันยากสิเขาไม่เห็นกับเรา
อ๋อ
ยังไงละหมอ
ครับ
ก็ได้แต่บอกว่า ในความเป็นทิพจักขุ หรือว่าจิตที่สามารถที่จะเห็นอะไรได้เนี่ยมันจะต้องมีอารมณ์ที่ไหลไปกับสิ่งที่เราไม่บังคับ ถูกไหมหมอคือจิตมันเพลินใช้คำว่าเพลิดเพลินดีกว่าเพลิดเพลินกับสิ่งที่เรากำหนด เช่นกำหนดเสียงเป็นสมาธิกำหนดรูปเป็นสมาธิ อะไรก็ได้หมอ มันมีความเพลิดเพลินจนใจเราเนี่ยมันปล่อยตัวละปล่อยสบายไหลได้ไปไหนมาไหนได้ไม่ได้อยู่กับที่ได้ยังมีการเคลื่อนตัวได้
อืม
จิตที่มีการเคลื่อนตัวไปไหนมาไหนได้นะมันถึงจะเกิดทิพจักขุญาณตอนนั้น
อ๋อครับโอเคก็ได้นะ
ถ้ามันไปถึงขั้นปฐมฌานก็หมายว่ามันไม่สนใจเสียงแล้วนี่แต่มันได้ยินชัด มันเลยไม่เคลื่อนตัวไปไหน ตอนนี้การที่จะเคลื่อนตัวไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่ไปมันอยากอยู่นิ่งๆตอนนี้คิดได้แล้ว
ครับ ถึงปฐมญาณก็ทิพยญาณก็ไม่
ไม่มีแล้วหมอ จบแค่นั้น
ครับ เราเป็นมนุษย์เรากับเทวดาแต่ผมอยากทราบว่าฮะ พวกเราเป็นมนุษย์เนี่ยใช้ ในขั้นแบบไม่ถึงปฐมฌานเราจะมีทิพจักทิพโสตแล้วก็ ทิพจักขุญาณได้แต่ผมอยากทราบว่าเทวดาเนี่ย เขาต้องใช้สมาธิไหมครับถึงให้เห็นให้ชัดอย่างเงี้ยเขาใช้สมาธิหรือเปล่าเหมือนเราหรือเปล่าครับ
เทวดาเขามีความสุขที่เพลิดเพลินเขาต้องใช้สมาธิช่วยไหมล่ะหมอ
ช่วยในการเห็นได้ยินด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องเลย เพราะเขามีความพร้อมในการเคลื่อนตัวด้วยความสุขที่มีความเพลิดเพลินอยู่แล้ว
อ๋อ
หมอเคยเป็นเทวดาไหมล่ะ
เคยเป็นนะพวกเราเคยเป็น
แล้วยังนึกออกไหมล่ะ
เพราะ
ว่ามันเพลินยังไง
แต่ผมก็เคยใส่เข้าไปในตัวเองมันก็ เห็นฮะแล้วก็ได้ยินฮะแต่ว่ามันก็ ไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่ครับเข้าไป อดีตเนี่ย
มันอย่างนี้ ความเพลิดเพลินของเทวดานางฟ้ามันคือความสุขที่เราไม่เคยสุขมาก่อน หมายถึงนะคนตายเนี่ย ก่อนที่เขาจะตายเขามีเรื่องเขามีอะไรมากมายที่เขารับรู้อยู่ ก่อนหน้านั้นแต่พอตายปั๊บเขาก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ที่เคยรับรู้มาทั้งหมดใช่ไหมเขาเข้าไปอยู่ในที่ที่เขาเสวยความสุขพอเสวยความสุขปุ๊บเขาจะลืมหมดเลยนะ
ครับ
มันลืมอะไรลืมเรื่องราวที่เขาเจอมาก่อนหน้านั้นเป็นเธอจะลืมไหมล่ะโอ้โหใครจะตามไปนึกถึง แม่มึงพ่อมึงกูไม่นึกถึงมึงหรอกตอนเนี้ย ใช่ไหมล่ะมันสบายมันเบามันสบายมันสวยสดงดงามใครก็ตะลึงอยู่กับความสวยความงามอยู่กับความเพลิดเพลินที่มันเบาสบาย ไอ้ความเพลิดเพลินตรงนี้หมอมันไม่ได้เป็นที่นิ่งที่สงบจิตไม่ได้ตั้งอยู่กับสิ่งที่อยากจะอยู่กับตัวเองนี่มันจึงเคลื่อนตัวได้ ความที่จิตเขาพร้อมที่จะเคลื่อนไปไหนมาไหนและอยู่ในอารมณ์ที่เพลิดเพลินมีความสุขเป็นอารมณ์เนี่ย
ครับ
ทิพย์จักขุญาณมันจึงเกิดได้อย่างสบายโดยไม่ต้องฝึกไงหมอ
เพราะเป็นธรรมชาติเขาเลยนะ
เป็นธรรมชาติไปเลย
อ๋อแต่ว่าเราจะเทียบว่าชั้น1 2 3เนี่ยไม่รู้นะ
ไม่ต้องเทียบแล้วหมอ
ไม่ต้องนะครับอ๋อ
จิตก็พร้อม
แต่ว่ามัน ก็เป็น คือพวกเราเคยเป็นเทวดาพรหมมาก่อนนะพอลงมาพับก็ ไม่มีทิพยจักขุญาณไม่มีทิพยโสตก็เลยคิดว่าเทวดาไม่มีจริงอะไรเนี่ย ค้าน ก็สรุปแล้วผมก็เลยพูดว่า เราก็เป็นเทวดาก็เป็นสิ่งที่มีทุกข์ละขนาดที่เราจะเกิดทิพยจักขุญาณก็ ยากมากไม่เหมือนเราเคยเป็นเทวดาเพราะว่าเรามีร่างกายหนักๆใช่ไหมครับ
ครับโทษเราไม่ได้ต้องโทษไอ้ขี้มัน มาถ่วงทิพย์ทุกยานเรา
อ๋อ